เพราะมันยังไม่ได้ทำจุด
ได้ไหม
ปีนี้รอรับถ้วยแล้ว
<laughs> รับถ้วยเลยไหม
โอ้ย เลี้ยงติดร่องเนี่ย ผมเอาไม้ไว้ไหนเนี่ยให้ติดร่องมาเดี๋ยวให้ลูกพี่เขาติดไว้ให้พี่ก่อน
ไหนเลย ไม่เห็นพี่ถืออยู่ไม่ใช่เหรอ
ว่าถืออยู่นะ อ๋อเจอแล้ว
เจอแล้วเจอแล้ว
นี่มันติดร่องไหม ร่องวงกบ
อ๋อต้องทำแบบนี้เหรอ
ก็ร่องมัน กระหยิกกระยักกระหยิกกระยักไง
อ๋อเราต้องเอาไม้วางทาบก่อนแล้วค่อยกรีดใช่ไหม
ถ้าเพราะสามเหลี่ยมผมไม่ได้เอามา
อืม
ผมปิดร่องเก่าไว้แล้วไง
เออไอตัวนี้แหละที่มันขยักเนี่ยแสดงเขาไม่ใช้ไม้อย่างนี้เนี่ยใช่ไหม
เปล่า เขากรีด ไม่สวยอ่ะเอาง่ายๆ
อืม นี่แหละตัวนี้แหละที่มันขยักเนี่ย
แต่ทุกหลังนะวงกบอ่ะ
อืม
เพราะโฟร์แมนเขาจะตรวจนะมีไม่กี่อย่างหรอกที่ว่าตรวจอ่ะ ขอบวงกบขอบประตู
โฟร์แมนหัวควายหรือเปล่า
แล้วก็หัว
ฮะ
ฮะ
โฟร์แมนหัวควาย
นั่นแหละ
มันไม่มีโฟร์แมนด้วยมั้งอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่มีที่นี่ไม่มี
อืม
ถ้ามีงานจะไม่เยอะแบบนี้หรอก
อืม คือทำเสร็จแล้วก็เสร็จไปเลยนะ
แต่ จรรยาบรรณของช่างสีอ่ะ คนเป็นช่างสีมันต้องทำอ่ะความจริงอ่ะอาชีพอ่ะ
ต้องมีจรรยาบรรณเนาะ
ถูกไหมล่ะพี่
ครับ
เนี่ย ไอ้ร่องกบ
อืม
ยังโอเคยังปกติแต่ไอ้ขอบหน้าต่างดิ ที่ผนังเดียวกันอ่ะที่ปูดๆเลยนะ
ตัวโชว์เลยนั่นน่ะตัวนั้นน่ะ
เป็น เม็ดๆเห็นไหมพี่
ตัวโชว์นั่นน่ะ
ก็เป็นเม็ดยางไม่ถึงอะไรก็ยังทากันได้นะ ไม่ขูดออกไม่อะไรให้มันเงียบอ่ะ เนี่ย